มาแล้วครอบครัวไดรเวอร์นะคะ เอาเดี๋ยวตบมือให้กับครอบครัวปุณณกันต์ค่ะซึ่งตบมือให้น้องนาดานะคะ และครอบครัวของคุณชายที่จางคนเก่งน้องนีโน่และน้องซีรีส์ด้วยค่ะ สงสัยตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วน้องผู้หญิงไม่เป็น มาถือบังไว้ลูกบังไว้บังไว้ เขินลูกเขิน บังไว้บังไว้น้องเขินนะคะ ที่เราให้คุณพ่อเปลี่ยนไดรเพอร์ให้กับน้องๆเนี่ยเพื่อแสดงให้เห็นว่ามันง่ายมากนะคะ ครอบครัวน่ารักเนี่ยต้องช่วยกันนะคะไม่ใช่หน้าที่ของคุณแม่หรือคุณพ่อคนเดียวต้องช่วยกันระหว่างคุณพ่อและคุณแม่ค่ะ เรียบร้อยแล้วโอ้ว่องไว
ดึกแต่แล้วคุณพ่อหายไปไหนคุณแม่ก็เริ่มจินตนาการเริ่มแอบนอยแล้วว่าคุณพ่อไปซุกซนที่ไหนหรือเปล่าแต่ว่า
ค่ะ มีกิ๊กหรือเปล่า
มีกิ๊กหรือเปล่าใช่แต่ที่ไหนได้คุณพ่อแอบมานอนซุกอยู่ที่ก้นของลูกน้อยนั่นเอง
อะไรแบบนี้ อ๋อโอ้ตายละ
เพราะว่า
มันนุ่มจัด
มันนุ่มจัดหลังจากที่เขาใช้ Dry Plus Vivi Dry ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ4ชนิดค่ะ
โอเคถ้างั้นนะคะตอนนี้นะคะไปชมโฆษณาตัวใหม่ TVC ตัวใหม่นะคะของ Dry Plus ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อดใจไม่ได้กับความนุ่มที่ได้จากสารสกัดธรรมชาติใน Dry Plus มินิดรายใหม่ก้นเจ้าตัวเล็กเลยเนียนนุ่ม
อีกสักทีนะคะขออีกสักทีแล้วกันน่ารักมากเลยค่ะ
อดใจไม่ได้กับความนุ่มที่ได้จากสารสกัดธรรมชาติใน Dry Plus มินิดรายใหม่ก้นเจ้าตัวเล็กเลยเนียนนุ่ม
ขอเสียงตบมือหน่อยนะคะ Dry Plus VV Dry นะคะน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักมากค่ะ
แหมสงสัยกลับบ้านในวันนี้นี่ไปไถก้นลูกกันสนุกสนาน
ใช่ ค่ะแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเลยโฆษณาตัวใหม่ของเรานะคะ
ค่ะ อะไรคะ
Dry Purse Dry Pants ค่ะเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆทีเดียวนะเรียกได้ว่าท่านผู้มีเกียรติที่เนี่ยได้เป็น
อ่า
Exclusive ทีเดียวได้ชมกันนะคะอย่างที่บอกก็คือว่า Dry Purse Dry Pants ของเราเนี่ยมันเป็นผ้าอ้อมที่สามารถให้ความแห้งสบายได้ยาวนานใช่ไหมคะแล้วเวลาปกติเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เวลามีน้องเนี่ยก็มักจะถ่ายวิดีโอถ่ายรูปลูกไว้แต่ว่ามีครอบครัวนี้เขาถ่ายตั้งแต่เช้าจนหมดเย็นเลยทีเดียวลูกยังลันลาไปตลอดทั้งวันแต่คุณพ่อคุณแม่หมดแรงเสียแล้วค่ะใช่แต่ว่าลองดูว่าน่ารักยังไงใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แรงค่ะอยู่กับลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็หมดแรงแล้วนะคะเชิญชมค่ะ
ค่ะ
เก็บทุกช่วงเวลาแห่งความสนุกตั้งแต่เช้าจรดเย็นด้วย Dry Plus Dry Pants ใหม่ที่มี Active Core เจ้าตัวเล็กก็ลันลาได้ยาวนาน
น่ารักยังไม่จุใจขออีกทีก็แล้วกันค่ะ
ตั้งแต่เช้าจรดเย็นด้วย Dry Plus Dry Pants ใหม่ที่มี Active Core เจ้าตัวเล็กก็ลันลาได้ยาวนาน
Dry Purse Dry Pants นะคะสิขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ น่ารักจังเลยรู้สึก
น่ารักค่ะ
เหมือนมาเปลี่ยน เมื่อกี้มาเปลี่ยนผ้าอ้อมอยู่แถวนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะมีหัวหยิกๆอยู่คนสองคนนะอยู่แถวเนี้ย
โหยจิก ใช่ ค่ะเป็นน้องๆ Dry Purse ของเราที่น่ารักจะเห็นได้ว่าของตัว Dry Purse Dry Pants เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับใช้ทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงเลยนะคะเรียกได้ว่าห่อเดียวอเนกประสงค์ไม่ว่าจะใช้ในบ้านนอกบ้านนะคะกลางวันหรือกลางคืนห่อเดียวครบทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะนอกจากเราจะมาพูดกันถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ซึ่งเราสร้างสรรค์มาสำหรับเจ้าตัวเล็กโดยเฉพาะเนี่ยนะคะยังมีสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเนี่ยอยากจะทราบอยากจะรู้นะคะแล้วก็คุ้นเคยมากนั่นก็คือการหาหมอ
ค่ะ
เรามักจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะและคุณหมอเสมอค่ะว่าลูกเรามีพัฒนาการอย่างนี้ถือว่าเร็วไหมช้าไหมมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าได้ยินเรื่องพวกนี้เมื่อไหร่เนี่ยจะต้องหูตั้งทันทีนะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์กับลูกวันนี้ก็เช่นกันนะคะทางไดรเพอร์สก็จัดให้นะคะเพราะฉะนั้นต้องขอเรียนเชิญค่ะแพทย์หญิง
ใช่ค่ะ